รวมรีวิว skincare สีชมพูตัวไหนดีตัวไหนเด็ดวันนี้เกียร์รวมมาให้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็อยู่กับเกียร์วีรินนะวีดีแล้วนะคะ วันนี้นะคะเกียร์ก็ขน skincare สีชมพูทั้งหมดที่ใช้อยู่ในตอนนี้นะคะ มา review ให้กับทุกคนค่ะแล้วเกียร์บอกเลยว่าแต่ละตัวที่เกียร์คัดมาในวันนี้นะคะ คือมันดีมากๆเลยค่ะทุกคนคือเรียกได้ว่าแต่ละตัวนี่คือแบบว่าสามารถขึ้นไปอยู่ใน list favorite ของเกียร์ได้เลยนะคะ ซึ่ง skincare ที่เกียร์รวมมาทั้งหมดในวันนี้นะคะ ก็มีรวมทั้งผิวตัวแล้วก็ผิวหน้าด้วยนะคะ ก็คือครบจบในคลิปเดียวเลยค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่มองหา skincare ใช้อยู่นะคะ แล้วแบบว่ามีความติดแบ๊วชอบสีชมพูอะไรทำนองนี้นะคะ ต้องได้น้องๆเนี่ยกลับบ้านไปสักตัว 2 ตัวแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าที่เอามาในวันนี้นะคะ คือนอกจากว่าที่น้องๆเนี่ยจะเป็น skincare ที่มีลักษณะรูปร่างภายนอกเนี่ยดูน่ารักนะคะ ทุกคนก็คือว่าข้างในเนี่ยเขาก็ใช้ดีไม่แพ้กันเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาลอง review กันทีละตัวนะคะ ทุกคนเอาละค่ะ มาเริ่มกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มชิ้นแรกของเรานะคะ ด้วย skincare ตัวโปรดของเกียร์ในตอนนี้ดีกว่าค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็นครีมทาหน้าของเอโนนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะก็คือจะเป็น Niacin Enriched Cream นะคะของเอโนนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยส่วนผสมหลักของเขานะคะ ก็จะเน้นไปทางด้านของสารสกัดจากลูกพีชนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งหลังจากที่เกียร์ได้ทดลองใช้มานะคะ ทุกคนเกียร์บอกเลยว่าน้องคนนี้ถูกกับผิวเกียร์มากค่ะสำหรับเกียร์แล้วนะคะ การใช้น้องคนนี้ครั้งแรกเนี่ยคือเห็นผลเลยในเรื่องของความกระจ่างใสค่ะ คือเกียร์เป็นคนที่มีปัญหาหน้าหมองนะคะทุกคน คือถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่ผิวค่อนข้างขาวก็ตาม แต่ว่าหน้าเกียร์เนี่ยค่อนข้างจะมีความหมองกว่าตัวมากๆเลยนะคะ ถ้ายังไม่ได้ทา skincare ซึ่งน้องคนนี้หลังจากที่เกียร์ทดลองใช้เพียงแค่วันเดียวเท่านั้นค่ะ เกียร์รู้สึกได้เลยว่าผิวหน้ามันดู bright ขึ้นดูสดใสขึ้นนะคะ ทุกคนแบบว่าเห็นได้ชัดเจนเลย นอกจากเรื่องของความกระจ่างใสนะคะ ตัวนี้เนี่ยแบรนด์เขานะคะ เคลมมาว่ามีส่วนช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างคอลลาเจนนะคะ แล้วก็ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นนั่นเองค่ะ ซึ่งส่วนตัวแล้วว่าเกียร์ชอบน้องคนนี้มากนะคะ ทุกคน เพราะอย่างที่บอกเลยคือใช้ครั้งแรกเนี่ยเกียร์เห็นผลเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะหลังจากเปิดฝาเข้ามาปุ๊บ เราก็จะเห็นได้เลยว่าเขามีการแถมช้อนตักครีมมาให้แบบนี้นะคะทำให้เวลาที่เราตักครีมเนี่ยเราไม่ต้องเอามือที่สกปรกของเราเข้าไปจุ่มในเนื้อครีมข้างในทำให้เขาเนี่ยมีการปนเปื้อนมากขึ้นนะคะ ทุกคน อันนี้คือส่วนที่เกียร์ชอบมากๆเลยนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาและสีของน้องข้างในค่ะ เนื้อครีมของเขานะคะ ทุกคนสีก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นสีพีชเลยที่เหมือนกับลูกพีชจริงๆนะคะ ทุกคนมันจะไม่ติดชมพูเท่ากับขวดโหลข้างนอกเนาะ ส่วนเรื่องกลิ่นนะคะ ทุกคนเกียบอกเลยว่าคนที่ชอบกลิ่นลูกพีชจะชอบมากนะคะ เพราะว่ากลิ่นก็คือเป็นกลิ่นพีชเลยจริงๆค่ะทุกคนแล้วนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ เอาจริงๆอะเกียเป็นคนที่ไม่ชอบกลิ่นพีชที่มันแรงมากๆนะคะ ทุกคน เพราะว่าเกียเป็นคนที่ค่อนข้างจะแพ้น้ำหอมค่ะ ในเรื่องของการที่ได้กลิ่นที่มันชัดเจนมากเกินไปแล้วบางทีเกียจะมีอาการปวดหัวนะคะ แต่ว่ากับน้องคนนี้แล้วไม่ได้รู้สึกปวดหัวอะไรค่ะ ก็คือเป็นกลิ่นหอมที่เหมาะกับ skincare มากๆ ในเรื่องเนื้อสัมผัสของครีมนะคะ ทุกคน อันนี้เกียบอกเลยว่าเกียชอบมากๆเลยนะคะ เนื้อครีมของเขาเนี่ยจะเหมือนกับการเอาเนื้อครีมปกตินะคะ ไปผสมกับเนื้อครีมที่เป็นเจลลี่ค่ะทุกคน คือมันจะมีความบางเบาแล้วก็นุ่มเด้งค่ะ ที่สำคัญคือซึมซับได้ไวด้วยค่ะ ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยด้วยความที่เขาเป็นเนื้อครีมนะคะ ทุกคนยังไงยังไงเนี่ยเขาก็ต้องมีความเนื้อหนากว่าเซรั่มอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นตัวนี้เนี่ยเกจะใช้เป็น skincare ขั้นตอนสุดท้ายก่อนทาครีมกันแดดค่ะ บอกเลยว่าอวยมากๆนะคะทุกคนตัวนี้เกชอบมากจริงๆ โอ้ต้องบอกก่อนนะคะว่าการ review ของเกียนะคะ ทั้งหมดเนี่ยมาจากประสบการณ์ใช้จริงนะคะ ทุกคนทุกอย่างที่พูดออกมานี่คือประสบพบเจอมากับตัวเองหมด แล้วทุกชิ้นที่อยู่ตรงนี้คือไม่มีสปอนเซอร์เลยนะคะ ทุกคนคือซื้อใช้เองทั้งหมดทุกชิ้นที่อยู่ตรงนี้เลยมาทุกคนมาที่ตัวที่2นะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ว้าวแล้วก็ฮิตมากกันในตอนนี้นะคะ ก็คือจะเป็นเซรั่มของ L'Oreal นั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็คือเป็น L'Oreal Glycolic Bright นะคะทุกคน ก็คือเซรั่มของ L'Oreal ตัวนี้นะคะ เขาชูจุดเด่นมาเลยว่า ตรงนี้เนี่ยมีสารสกัดสำคัญก็คือเมลาซิลนั่นเองค่ะ ก็คือจะเป็นสารสกัดสำคัญของแบรนด์นะคะ ที่เขาจดลิขสิทธิ์เอาไว้อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่มีเฉพาะแบรนด์ L'Oreal เท่านั้นที่ใช้ได้นะคะ ซึ่งส่วนผสมตัวนี้เนี่ยก็คือมีการวิจัยจากแบรนด์ของเขาแล้วนะว่าสามารถลดเลือนจุดด่างดำได้จริงค่ะทุกคน แต่ว่านอกจากตัวเมลาซิลแล้วเนี่ยก็คือจะมีตัว glycolic acid นะคะ แล้วก็มีไนยาซินาไมด์ด้วยนะคะทุกคนก็คือตัวนี้นะคะก็นอกจากที่จะลดเลือนจุดด่างดำได้แล้วก็คือมีความสามารถในการผลัดเซลล์ผิวนะคะทุกคนเพราะว่าก็คือมีกรดไกลโคลิกหรือว่า AHA อยู่ด้วยนั่นเองค่ะ ก็นอกจากจะลดเลือนจุดด่างดำหรือว่าพวกเม็ดสีเมลานินส่วนเกินแล้วก็คือสามารถผลัดเซลล์ผิวเก่าออกไปได้ช่วยเร่งในเรื่องของความกระจ่างใสได้ด้วยนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเกียร์สารภาพเลยว่าไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เกียร์เนี่ยกำลังพักผิวนะคะ อยากจะเสริมสร้างเกราะป้องกันผิวให้มันแข็งแรงนะคะทุกคน แล้วด้วยความที่เขามีกรดหรืออะไรทำนองนี้นะคะทำให้เกียร์ใช้คนนี้ไม่ค่อยบ่อยค่ะคือจริงๆตัวนี้นะคะ ถ้าผิวใครเนี่ยไม่ระคายเคืองง่ายนะคะ สามารถใช้ได้ทุกวันเลย แต่ว่าสำหรับเกียร์แล้วนะคะ ช่วงนี้เนี่ยก็คือเป็นช่วงพักผิวอยู่นะคะ ทุกคนยังไม่อยากจะใช้กรดเยอะนะคะ ตัวนี้เนี่ยเกียร์ก็เลยใช้ประมาณ 3 วันครั้ง หรือว่าวันเว้นวันแล้วแต่ช่วงแล้วแต่อารมณ์แล้วแต่ feeling อีกทีนึงนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะ เกียร์ก็เน้นใช้เป็นตอนเย็นเนาะเพราะว่าส่วนตัวแล้วอะเกียร์กลัวว่าจะใช้กันแดดไม่ถึงนะคะ แล้วส่วนตัวคือน้องเขานะมีกรดผสมเนาะเกียร์กลัวว่าระหว่างวันที่มันแบบว่าโดนแสงแดดจังๆจากพระอาทิตย์เนี่ย ผิวของเราจะไหม้หรือเปล่า หรือว่าจะคล้ำลงง่ายกว่าเดิมหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะคะ ก็ถ้าใครกังวลเรื่องนี้ก็ตัดปัญหาออกไปทาตอนกลางคืนแทนดีกว่าค่ะ ส่วนกลิ่นก็คือ เป็นกลิ่นน้ำหอมชัดเจนมากนะคะ ใครที่แพ้น้ำหอมตัวนี้อาจจะต้อง bye bye ไปก่อนนะคะ น่าจะต้องงดใช้นะคะทุกคนเพราะว่า กลิ่นน้ำหอมแรงมาก แต่ขอบอกตรงนี้ว่าเป็นน้ำหอมที่หอมแบบ สะอาดเหมือนอาบน้ำใหม่อะไรทำนองนี้นะคะทุกคน ส่วนในเรื่องของผลลัพธ์นะคะ อย่างที่แกเคยบอกไปก่อนหน้านี้เลยค่ะว่าเกียไม่ได้ใช้บ่อยอะไรขนาดนั้นนะคะ ผลลัพธ์เนี่ยเห็นแต่ไม่ได้เห็นชัดมากค่ะ เกียบอกได้เลยว่าเหมือนจุดด่างดำมันจะลดเลือนไปนิดนึงนิดนึงที่แปลว่านิดนึงจริงๆค่ะทุกคนมันไม่ได้เห็นชัดทันตาไวขนาดนั้น เพราะว่าตัวนี้ก็ใช้มาประมาณเกือบเดือนนะคะ แต่ว่าอาทิตย์นึงทาแบบมันไม่ได้ทาทุกวันนะทุกคน เอาเป็นว่าถ้าเกียใช้ตัวนี้จนหมดแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเกียไว้จะมาบอกทีหลังนะคะทุกคน มาต่อที่ชิ้นที่3กันเลย ชิ้นนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ชอบมากๆนะคะ ทุกคนอันนี้จะเป็น Sleeping Mask ของ Laneige นั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็น Sleeping Mask ที่เกียร์ชอบใช้มาก เพราะว่า1 Packaging สวยมาก ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการใช้ชีวิตของสาวน้อยติดแบ๊วอย่างเราอะ packaging คืออะไรที่สำคัญนะคะ เราเน้นสวยอยู่แล้วนะคะทุกคน สารสกัดตัวชูโรงของเขาเลยนะคะ ก็คือสารสกัดจากดอกพีโอนี่ค่ะ ซึ่งเกียร์เป็นคนหนึ่งที่ชอบดอกไม้มาก แล้วพอได้ยินว่าเขาใช้สารสกัดจากดอกไม้อะไรทำนองเนี้ย เกียร์จะแอบแบบว่ามี bias นิดนึงนะคะ ก็คือแอบเทใจไปให้เขาแล้วส่วนหนึ่งนะคะ ทุกคน แต่ว่ามาฟังผลลัพธ์ที่เกียร์ใช้เราได้ดีกว่าก็คือตัวเนี้ย หลังจากใช้ครั้งแรกเลยนะทุกคน ทุกคนลองใช้ดูแล้วลองล้างหน้าในตอนเช้า หน้ามันนุ่มมาก คือตัวเนี้ยแบรนด์เขาเคลมมาอยู่แล้วนะคะ ว่าจะช่วยในเรื่องของการกระชับผิวนะคะ ให้แบบว่านุ่มเด้งอะไรทำนองนี้นะคะทุกคน คือมันเห็นผลเลยหลังจากที่เราใช้ครั้งแรกในตอนกลางคืนเนาะแล้วตื่นมาเนี่ย พอล้างหน้านะคะทุกคนเราจะสัมผัสได้เลยว่าหน้าของเราเนี่ยมีความนุ่มเด้งขึ้นจริง ๆ ค่ะ ซึ่งน้องคนนี้นะคะ เกียก็จะใช้ประมาณว่าคืนเว้นคืนนะคะ ทุกคนวันไหนที่เกียไม่ได้มาสแบบชีทเนี่ยเกียก็จะใช้น้องคนนี้แทนเลยค่ะ แล้วก็เนื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ทุกคน อันนี้เนี่ยแบรนด์อ่ะเขาบอกเลยว่าเป็นเนื้อไอศครีมแล้วคือจากการที่แกใช้จริงอ่ะก็รู้สึกว่ามันก็แอบเหมือนเหมือนกันนะ คือเนื้อสัมผัสเขาเนี่ยจะมีความนุ่มมากค่ะทุกคนแล้วเกียบอกเลยว่าเป็น sleeping mask ที่ค่อนข้างเบาสบายผิวเลยนะคะทุกคน ด้วยความที่เป็น sleeping mask เขาจะต้องมีการกักเก็บความชุ่มชื้นให้ได้ตลอดทั้งคืนใช่ไหมคะดังนั้นแล้วว่าเนื้อของ sleeping mask ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีความเข้มข้นนะคะทุกคน ซึ่งน้องคนนี้เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีเลยค่ะ แล้วก็เวลาที่เราถูวนๆบนใบหน้านะคะทุกคน เราจะรู้สึกได้เลยว่ามันเหมือนกับมีเม็ด bead เล็กๆอยู่ข้างในนะคะ ซึ่งมันก็ทำให้มีแบบว่าความเนื้อสัมผัสคล้ายๆไอศครีมขึ้นมาจริงๆ ส่วนในเรื่องของกลิ่นนะคะ ทุกคนคือกลิ่นเนี่ยจะออกมาแตกต่างจาก2ตัวก่อนหน้านี้นะคะ ทุกคน น้องคนนี้นะคะ กลิ่นเขาจะออกเป็นแนว floral เลยค่ะ เพราะอย่างที่เกียบอกเลยนะคะว่าสารสกัดที่เขาชูเป็นตัวเด่นเนี่ยก็คือจะเป็นดอกพีโอนี่เนาะ ดังนั้นเกียก็เลยคิดว่า กลิ่นหอมที่เขาใส่มาเนี่ยก็น่าจะเป็นกลิ่นของดอก peony เหมือนกันค่ะ ซึ่งแกบอกเลยว่าเป็นกลิ่นที่แกชอบมากๆนะคะ จากใจคนรักดอกไม้เลย ใครที่ชอบแบบว่าน้ำหอมกลิ่นแนว floral อ่ะน่าจะชอบใช้ครีมตัวนี้เนาะ เพราะว่าปฏิเสธไม่ได้เลยว่า skincare แต่ละตัวนะคะ กลิ่นคือมีผลมากจริงๆในการใช้ ถ้ากลิ่นมันแรงเกินไปหรือไม่เข้ากับเราอะเวียนหัวได้นะคะ แต่ว่าในทางกลับกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้กลิ่นที่เราชอบอะไรทำนองนี้เนาะ เวลาที่เราทาเนี่ยเราก็จะมีความสุขแล้วก็มีความฟินขึ้นมานะคะ สมองเรานี่คือแบบ หลั่งสารแห่งความสุขได้เต็มๆ ก็เรียกได้ว่าขั้นตอนการทา skincare เนี่ยเป็นขั้นตอน therapy ได้อย่างหนึ่งเลยค่ะ เซรั่มไปแล้ว ครีมไปแล้ว sleeping mask ไปแล้วนะคะ มี skincare อีกชนิดหนึ่งค่ะที่เกียอยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยลองใช้ดูบ่อยๆนะคะ นั่นก็คือจะเป็น ชีทมาสก์นั่นเองค่ะ อันนี้คือเกียซื้อเป็นของ Lululun มานะคะทุกคน สูตรนี้นะคะเขาก็จะเน้นไปที่การเสริมสร้างเกราะป้องกันผิวนะคะ หรือพูดง่ายๆก็คือใช้แล้วผิวแข็งแรงขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะคือเกียเนี่ยจะใช้แบบคืนเว้นคืนนะคะ ทุกคน เกียใช้ตัวนี้ในช่วงที่แบบว่าพักผิวนะคะ จากการที่ใช้เรตินอลเนาะ อันนี้คือเกียต้องบอกก่อนว่าเกียเคยใช้เรตินอลมาก่อนนะคะ แล้วก็หยุดใช้ไปแล้วนะคะ ทุกคน เพราะรู้สึกว่ามันยังไม่ถึงวัยที่ต้องใช้ แล้วก็ผิวมีความบอบบางลงมากเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเกียก็เลยมองหา skincare ตัวที่จะช่วยทำให้ผิวของเกียเนี่ยกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะคะ เกียก็เห็นว่า Lululun ตัวนี้เขาเพิ่งจะปรับปรุงสูตรสีชมพูนะคะทุกคน ก่อนหน้านี้นะคะ packaging เขาเนี่ยจะเป็นอีกแบบนึงเนาะ อันนี้เขาเพิ่งแบบว่าเพิ่งทำสูตรใหม่ออกมาเลยค่ะ ก็คือเขาเพิ่งปรับปรุงพัฒนาสูตรใหม่ขึ้นมา แล้วก็เห็นคนบอกว่าใช้ดีนะคะ เกียก็เลยลองซื้อมาใช้บ้างเนาะ แล้วเป็นอย่างที่คิดเลยค่ะ หลังจากใช้เสร็จเนี่ยรู้สึกว่าผิวเนี่ยมีความแข็งแรงขึ้นจริงๆ ก่อนหน้านี้เนี่ยเกียรู้สึกว่าผิวมีอาการระคายเคืองง่ายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนจากการใช้เรตินอลนะคะ พอมาใช้น้องคนนี้แล้วใช่ไหมคะ ผิวของเราอ่ะก็แข็งแรงขึ้นไวกว่าที่ควรจะเป็นด้วยซ้ำอ่ะ เอาจริงๆนะคะ ตัวเนี้ยถ้าหารจากกล่องหนึ่งเนาะมี 32 ชิ้นราคาจำไม่ค่อยได้ แต่ว่าพอหารตกชิ้นแล้วราคาค่อนข้างจะถูกนะคะทุกคน คือมันสามารถใช้ได้ทุกวันนะคะ เอาจริงๆแล้วอ่ะ ใครจะใช้ทุกวันก็สามารถใช้ได้ แต่สำหรับดิฉันแล้วกลัวเปลืองจ้า ใช้วันเว้นวันพออะไรทำนองนี้นะคะทุกคน แล้วก็ตัวนี้นะคะ มีทั้งหมด 32 ชิ้นใช่ไหม แต่ว่าน้องคนนี้แกใช้จนมันแบบ เหลือแค่ชิ้นเดียวแล้ว <laughs> ก็คือชอบใช้มาก แล้วคือเหมือนกับว่าแผ่นมาสก์ของเขาอะเพิ่งปรับปรุงมาใหม่นะคะทุกคน แล้วคือมันดีกว่าแผ่นมาสก์สูตรเก่าๆมากค่ะ คือในสูตรเก่าๆของเขาอะก็แผ่นมาสก์อะก็จะมีความค่อนข้างจะกระด้างกว่านี้นิดหน่อย แล้วก็มีความยืดหยุ่นไม่เท่ากับตัวนี้นะคะ พอเขาปรับปรุงสูตรมาปุ๊บ แผ่นมาสก์คือดีมากๆเลยค่ะ คือมันแบบยืดหยุ่นแล้วก็กระชับผิวได้ดีมากเลยนะคะทุกคน ก็สำหรับใครนะคะที่กำลังพักผิวเนาะ แล้วก็อยากจะรีบทำให้ผิวของตัวเองเนี่ยกลับมา balance ไวๆนะคะ เกณฑ์แนะนำให้ใช้ตัวนี้เลย ก็คือเป็น Lululun สูตรสีชมพูนั่นเองนะคะทุกคน ตัวนี้เลยนะ แนะนำเลยนะคะทุกคน อันนี้คือแบบใช้จะหมดแล้ว ตอนนี้ก็เลยมองหาสูตรอื่นมาใช้ต่อ เพราะว่าตอนนี้ผิวของเกียร์กลับมาแข็งแรงแล้วค่ะ มาที่ skincare ที่สำคัญไม่แพ้ตัวอื่นเลยนะคะทุกคน อันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตัว Cleansing Micellar Milk นะคะของ Ingu ค่ะ ก็เรียกง่ายๆเลยคือตัวเนี้ยเขาจะเป็น micellar เนื้อน้ำนมนะคะ แล้วตัวนี้คือนวัตกรรมใหม่มากๆ อันนี้คือเกณฑ์แนะนำสุดๆนะคะทุกคน คือปกติแล้วว่าเวลาเรา clean หน้าใช่ไหมคะทุกคนเราก็ต้องหยอด cleansing ใส่สำลีแล้วก็เช็ดลงบนหน้าใช่ไหม แต่ว่าน้องคนเนี้ยเขาไม่ต้องใช้สำลีเลยค่ะ นวัตกรรมใหม่สุดๆ คือจริงๆจะบอกว่าใหม่ในเรื่องของการไม่ใช้สำลีมันไม่ใหม่หรอกค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะเดี๋ยวนี้มันมี cleansing balm หรือว่า cleansing oil ต่างๆ ที่มันแบบว่าใช้น้ำมันเป็นส่วนผสมหลักใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าผิวทุกคนเนี่ยจะเหมาะกับการใช้ cleansing oil นะคะทุกคน เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดการอุดตันได้ แต่ว่าน้องคนนี้เกียร์ก็เพิ่งใช้ได้แค่ครั้งสองครั้งนะคะทุกคน แต่ผลลัพธ์คือว้าวมาก คือน้องเขาสามารถกำจัดเครื่องสำอางได้จริงๆนะคะทุกคน คือมันเหมือนกับเราล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าปกติเลยค่ะทุกคน คือแบบว่าเราแค่ล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าก่อนใช่ไหมให้หน้ามันเปียกๆ แล้วทีเนี้ยเราก็ลงตัวนี้ตามนะคะ เอามันแบบว่านวดๆวนๆถูๆบนใบหน้าอะไรทำนองนี้นะคะ ไม่ถึงนาทีทุกคน เครื่องสำอางหลุดออกมาแล้วนะคะ คือแบบ แล้วตัวนี้นะคะสำหรับใครที่แบบว่าแต่งหน้าเบาๆแค่แบบทาครีมกันแดดแป้งฝุ่นอะไรทำนองเนี้ยใช้ตัวนี้แค่ตัวเดียวก็ได้เนาะอันนี้คือชอบมากๆเลยนะคะ แต่จริงๆถ้าใครแต่งหน้าหนานะคะ ก็แนะนำให้ double cleanse นะคะ ก็คือใช้ micellar ตัวนี้ก่อน แล้วก็ตามด้วยโฟมล้างหน้าปกติอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่แกอยากจะชื่นชมผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยคือเขาเนี่ยนำสารสกัดจากดอกบัวหลวงในประเทศไทยของเรามาใช้ค่ะ คืออย่างที่บอกไปเลยคือเกียร์เนี่ยเป็นคนที่ชอบดอกไม้มาก แล้วชอบอะไรก็ตามที่มีสารสกัดของดอกไม้นะคะ ตัวนี้ก็คือเอาใจไปเลยหนึ่ง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถเอาวัตถุดิบในไทยอ่ะที่เป็นดอกไม้ดอกบัวอย่างเงี้ยค่ะ มาทำเป็นนวัตกรรมใหม่อย่างเงี้ย คือเกียร์ชอบมากเลยนะคะทุกคน เอาใจเกียร์ไปเลย อันนี้ก็คือหมดไปแล้วนะคะสำหรับ skincare สำหรับผิวหน้านะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ skincare สำหรับผิวตัวกันบ้างค่ะ ก็ skincare สำหรับผิวตัวชิ้นแรกเลยนะคะ ที่เกียร์อยากจะแนะนำเนี่ยก็คือจะเป็นโลชั่นของวาสลีนตัวนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะคือ Vaseline Healthy Bright Gluta Hya Serum Burst Lotion Dewy Radiance นะคะทุกคน ชื่อยาวมาก คือไม่แน่ใจว่าทุกคนรู้จักกันหรือเปล่านะคะ แต่ว่าน้องคนนี้เนี่ยเขาแบบว่ามีมานานมากแล้วนะคะ แล้วเกียร์ก็ใช้ตัวนี้มาหลายปีแล้วนะคะทุกคน ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนไปใช้ตัวอื่นบ้าง สุดท้ายก็กลับมาที่น้องคนนี้อยู่ดีค่ะ คือถ้าจากคำเคลมของแบรนด์เลยนะ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีส่วนช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวของเราเนี่ยดู glow dewy แล้วก็ทำให้ดูกระจ่างใสเปล่งปลั่งขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะคะทุกคน เพราะว่าตัวนี้นะคะส่วนผสมหลักของเขาเลยคือจะมีกลูตาโกลนะคะ มีไฮยาลูรอนเนาะ แล้วก็มี Active Niacinamide นะคะทุกคน ซึ่งก็คือ ช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสแล้วก็ความ dewy นั่นเองนะคะทุกคนสำหรับตัวนี้นะคะเกียชอบหลายๆอย่างมากๆเลยอะไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัมผัสนะคะไม่ว่าจะเป็นกลิ่นหรือว่าจะเป็นเอฟเฟกต์หลังทาทันทีค่ะตัวนี้นะคะหลังจากที่เราทาเสร็จเลยนะคะทุกคนอันนี้เกียบอกเลยว่าทาเสร็จปุ๊บผิวดูฉ่ำปั๊บไม่เกินจริงตัวนี้คือเข้ากับผิวเกียมากคือตัวนี้นะคะเกียได้ลองใช้แบบตั้งแต่แบบหลายปีที่แล้วแล้วอะแล้วหลังจากที่ใช้ครั้งแรกอะเกียรู้สึกได้เลยว่าผิวมันดูแบบสุขภาพดีขึ้นนะคะดูแบบว่ามีความ glow ใสแบบธรรมชาติมากๆคือชอบจริงๆนะคะตัวนี้ถ้าถามว่าชอบแค่ไหน อันนี้คือหลอดที่ใช้อยู่และนี่คือหลอดที่ตุนเอาไว้ค่ะ เอาจริงแกยังงงอยู่เลยว่าทำไมตัวนี้ไม่ติด favorite ของแกในปีที่แล้วนะคะปีนี้เตรียมตัวเจอกันได้เลยน้องคนนี้เจอแน่นอนและน่าจะเจอไปอีกหลายปีเลยนะคะถ้าแกยังไม่เจอโลชั่นที่ดีกว่าน้องคนนี้นะถ้าเอาในเรื่องของการบำรุงให้ผิวขาวใสอะไรพวกเนี้ยเกียว่าถ้าจะใช้ตัวนี้นะ นานมากกว่าจะเห็นผลแต่ว่าสำหรับเกียแล้วหลังทาทันทีผิวดูชุ่มชื้นขึ้นดู dewy ขึ้นแค่นี้คือคุ้มแล้วนะคะสำหรับโลชั่นตัวหนึ่ง กลิ่นของเขาก็เป็นกลิ่นหอม skincare แบบทั่วๆไปนะคะทุกคนมันจะออกแนวเดียวกับตัวนี้แต่มันคนละกลิ่นกันนะแต่เกียหมายถึงแบบว่าแนวกลิ่นอ่ะจะเป็นแบบทำนองเดียวกันกลิ่นแบบ skincare อะไรทำนองนั้นเนาะส่วนในเรื่องของ เนื้อครีมนะคะทุกคนนี่แกบอกเลยว่าแกชอบมากๆคือเนื้อโลชั่นของเขาอ่ะจะไม่ได้เป็นเนื้อแบบ โอ๊ยไหลๆๆคือเนื้อโลชั่นของเขานะคะก็คือมันไม่ได้เป็นเนื้อโลชั่นที่ข้นมากจนเกินไปนะคะทุกคนคือเนื้อครีมเขาอะค่ะทุกคนมันจะเป็นอารมณ์แบบเนื้อโลชั่นผสมเจลลี่นิดๆนะคะน้องเขาจะมีความแบบว่าลื่นๆนุ่มๆอย่างนี้เลยแล้วเกียบอกเลยว่าเวลาทาผิวคือเย็นสบายผิวมากเลยนะคะตัวเนี้ย ก็คือเกียใช้ติดต่อกันมาหลายปีแล้วนะคะทุกคนถึงแม้ว่าจะมีแอบนอกใจไปใช้ตัวอื่นมากสุดท้ายก็กลับมาตัวนี้แหละเพราะว่า นอกจากจะดีแล้วอะราคาดีด้วยนะคะทุกคนคือราคาสมเหตุสมผลกับการเป็นโลชั่นมากๆเนาะเนี่ยค่ะทุกคนคือหลังจากใช้ทันทีนะคะผิวมันดูแบบ glow ขึ้นมาดูแบบชุ่มชื้นแบบเป็นธรรมชาติด้วยนะไม่ใช่แบบว่าดู glow แบบโป๊ะนะคะทุกคนคือมันเห็นแบบผิวแล้วสุขภาพดีขึ้นมาทันตาเห็นเลยจริงๆนะคะตัวนี้นะคะคือเกียร์แนะนำให้กับทุกคนเลยนะคะคุ้มค่ามากๆนะคะสำหรับราคาแล้วคือเหมาะกับน้องๆนักเรียนนักศึกษามากๆสำหรับคนที่แบบว่างบยังไม่เยอะแล้วไม่อยากจะใช้ครีมตามกระแสนะคะทุกคนคืออันนี้คือค่อนข้างน่ากลัวนะคะคือแบบว่ามันมีครีมกระแสขึ้นมาหลายตัวมากๆแล้วคือบางครั้งอะเราไม่แน่ใจจริงๆว่าครีมตัวนั้นอะผ่านมาตรฐานจริงไหมหรือว่าผสมสารอันตรายจริงไหมนะคะทุกคนอย่างวัสลีนนะคะเขาอยู่ในเครือของ Unilever เนาะอันนี้ก็คือสามารถไว้ใจได้เลยนะคะว่าใช้แล้วปลอดภัยจริงนะคะทุกคนก็สำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่แบบไม่อยากเผลอพลาดไปใช้ครีมอันตรายนะคะก็ลองจากแบรนด์ basic แบบนี้ก่อนดูได้ค่ะอีกอย่างเลยคือหาซื้อง่ายในไทยนะคะทุกคนง่ายมาก ต่อจากโลชั่นนะคะทุกคนอันนี้ก็คือเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่เรียกได้ว่าจะสำคัญก็ไม่สำคัญมาก แต่ถ้าใครทำได้ก็ทำดีกว่านะคะทุกคน นั่นก็คือสครับผิวนั่นเองค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นของ Dove นะคะทุกคน อันนี้คือจะเป็น Dove Sakura Body Scrub นะคะ เพราะว่าเกียร์เนี่ยเลือกซื้อมาเป็นกลิ่นซากุระนั่นเองค่ะ อย่างที่บอกเลยคือเกียร์เป็นคนที่หลงรักดอกไม้เนาะ ดังนั้นสูตรที่เกียร์เลือกมาเนี่ยก็จะเป็นสูตรซากุระนั่นเองค่ะ แต่ว่าสูตรซากุระที่เกียร์ซื้อมาตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นการสครับที่ค่อนข้างอ่อนโยนนะคะทุกคน เกียร์ใช้คำว่าค่อนข้างนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้อ่อนโยนขนาดนั้นนะคะ ขึ้นชื่อว่าสครับยังไงก็ต้องมีการผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ทำลายผิวชั้นนอกอยู่แล้วค่ะ การสครับผิวแบบ physical แบบนี้นะคะ เกียร์แนะนำสำหรับคนที่ผิวไม่ sensitive นะคะทุกคน ใครที่ผิวแพ้ง่ายมากๆ sensitive มากๆ ไวต่อแสงแดดมากๆ ไม่แนะนำเลยนะคะ แต่สำหรับบุคคลที่มีผิวทั่วไปธรรมดาธรรมดาไปถึงขั้นหยาบกร้านนะคะ การสครับเนี่ยถือว่าเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่ช่วยทำให้ skincare ของเราเห็นผลไวขึ้นเนาะ เพราะว่ามันเป็นการผลัดเอาเซลล์ผิวข้างนอกออก แล้วก็เติมความชุ่มชื้นใหม่เข้าไปข้างในนะคะทุกคน ดังนั้นน่ะตัวนี้นะคะ คือเกียร์บอกเลยว่ามันไม่ได้จำเป็นสำหรับทุกคนนะคะ แต่ว่าจากที่ลองใช้มาคือน้องเขาดีมากๆเลยค่ะ คือตัวนี้นะคะเป็นสครับเนื้อไอศครีมนะคะทุกคนที่ดังมากๆในจีนนะคะทุกคนแล้วตอนนี้ก็คือมาเมืองไทยก็คือดังเหมือนกันนะคะ อย่างตัวนี้เนี่ยเกียร์เลือกมาเป็นสูตรซากุระนะคะทุกคนเนื้อสครับของเขาเนี่ยจะมีความที่แบบว่าละเอียดกว่าสูตรอื่นๆนะคะ แต่โดยส่วนตัวแล้วอะ ตอนใช้ใช่ไหมคะทุกคนมันก็รู้สึกว่ามีเม็ดสครับอยู่ข้างในนะคะ มันไม่ได้ละเอียดแบบเนียนละเอียดแบบว่าเป็นเนื้อไอติมจริงๆเลยขนาดนั้นอะคือมันก็จะมีความนุ่มแบบเนื้อไอติมนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเนื้อสครับของเขาว่าเวลาลงบนผิวแล้วว่าเราก็ยังรู้สึกอยู่ว่าเออเนี่ยมันเป็นเม็ดสครับนะ เป็นแบบเม็ดๆทรายๆอะไรทำนองนี้นะคะ แต่แค่ว่าน้องเขานะคะก็คือจะละเอียดกว่าสครับทั่วๆไปนั่นเองค่ะ อย่างอันนี้นะคะ หลังจากเปิดฝามาแล้วชั้นหนึ่งนะคะ เขาก็จะมีฝามาให้อีกอันหนึ่งเนาะ อันนี้เกียวก็ยังไม่ได้ทิ้งเลยอะแล้วมันก็เปื้อนแล้วนะคะ ใครทิ้งได้ก็ทิ้งไปเถอะ ห่วงของไง คนห่วงของเกินบางครั้งก็ไม่ยอมทิ้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลาเปิดปิดคือยากกว่าเดิมนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนเนื้อสครับของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลย คือดูจากตาแล้วคือมันดูเนียนละเอียดเหมือนเนื้อไอติมมากๆจริงๆเลยค่ะ แล้วทุกคนดูใกล้ๆนะคะ ก็คือน้องเขาจะมีเม็ดสครับอยู่ข้างในจริงๆนะคะ ส่วนกลิ่นหอมเนี่ยคือหอมแบบ floral มีกลิ่นซากุระจริงๆนะคะทุกคน แต่ว่าไม่ใช่ซากุระที่แบบว่าเลี่ยนจนเกินไปนะคะ อันนี้คือแบบว่าเป็นกลิ่นซากุระที่สะอาด อารมณ์เหมือนสบู่ซากุระอะไรทำนองนั้นนะคะทุกคนกลิ่นออกทำนองนั้นเลย อันนี้นะคะผลลัพธ์หลังจากที่ใช้ครั้งแรกเลยนะ คือมันเห็นผลเลย แต่อันนี้ต้องบอกก่อนว่าพวกสครับส่วนใหญ่แล้วใช้ครั้งแรกก็เห็นผลเหมือนกันหมดนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยหลังจากใช้ครั้งแรกแล้วคือตัวนุ่มมากๆนะคะทุกคนชอบมากๆเลยแล้วคือกลิ่นติดผิวด้วยนะ กลิ่นหอมมาก ไปแอบถามแฟนว่าแบบหอมไหมหอมไหม แฟนติดใจแกบอกเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ นอกจากที่ว่าเขาเนี่ยจะช่วยทำให้ผิวของเรานุ่มขึ้นนะคะ แล้วก็มีการขัดเซลล์ผิวเนาะ ตัวสครับตัวนี้เนี่ยเขาผสมไนยาซินาไมด์เข้าไปด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นส่วนช่วยในเรื่องของ whitening นะคะทุกคน แล้วก็มี moisturizing cream อยู่ข้างในด้วยเนาะ ก็คือนอกจากว่าจะช่วยผลัดเซลล์ผิวแล้วไม่ตัวนุ่มแล้ว ก็คือมีการทำให้กระจ่างใสนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นด้วยค่ะ อ๋อใช่ตัวนี้นะคะ หลังจากใช้เสร็จแล้วว่าไม่รู้สึกว่าผิวแห้งตึงนะคะทุกคน ตัว moisturizer ที่อยู่ในนี้ก็คือออกฤทธิ์ได้ดีเลยค่ะ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วนะคะ เกียไม่ได้หวังเรื่องความขาวขนาดนั้นมาจากสครับแบบนี้นะคะทุกคน ดังนั้นนะคะ ถ้าใครอยากเห็นผลเรื่องของความขาวเนี่ยเกียแนะนำว่าให้ใช้โลชั่นตัวหรือว่าผสมเซรั่มอะไรทำนองนี้เนาะที่มันเน้นของเรื่องความกระจ่างใสนะคะ เป็นหลักแล้วใช้สครับอาทิตย์หนึ่งประมาณ 2 ครั้งก็ได้นะคะทุกคนถ้าใครอยากแบบสครับบ่อยๆเนาะแต่ถ้าใครไม่อยากรบกวนผิวของเรามากใช้อาทิตย์ละครั้งก็พอแล้วค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของการ review skincare สีชมพูค่ะ ว้าว ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ เพราะว่า skincare ที่แกเอามาในวันนี้คือใช้จริงเองหมดทุกชิ้น แล้วคือ review นี้คือ review จากใจจากประสบการณ์จริง ๆ เลยค่ะทุกคน คือสำหรับแกแล้วว่าการ review skincare มันยากตรงที่ แต่ละอย่างมันต้องใช้เวลานะคะทุกคน แล้วไม่ใช่ว่าส่วนผสมทุกตัวมันจะเหมาะกับเราเนาะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับชาวสาวกสีชมพูกันนะคะทุกคน เพราะใช่ว่า skincare ตัวไหนที่แบบว่ามี packaging เป็นสีชมพูแล้วข้างในเนี่ยจะดีด้วยนะคะ แต่ในวันนี้เนี่ยคือเกียรวมมาให้แล้วนะ คือแพ็กเกจก็สวยเนื้อผลิตภัณฑ์ก็ดีใช้แล้วก็ดีจริง ก็เป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เกียด้วยนะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ วันนี้เกียขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย